สวัสดีค่ะจากเพจเหรียญโปรยทาน Ribbon Art นะคะ วันนี้ก็จะเป็นกล่องของขวัญแบบที่สองที่บอกไปแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านั้นเราจะทำกล่องของขวัญแบบเบอร์สองนะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองวันนี้เราจะทำอีกแบบหนึ่งก็คือ เป็นลูกแบบนี้นะคะ ลูกเล็กลงมาหน่อยแต่เป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้เลย เท่ากันทุกด้านนะคะ มันก็เหมือนตะกร้อแต่ว่าอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ มาเริ่มกันนะคะ จะใช้ริบบิ้นเบอร์สามแบ่งครึ่งค่ะ ความยาวประมาณสิบหกนิ้วนะคะ สี่เส้น เห็นท่านี้แบ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่เส้น พับทบครึ่งค่ะ ใช้สี่เส้นนะไม่งงนะคลิป อันนี้คลิปใหม่แล้วนะ พับทบครึ่งแล้วก็ ทำเหมือนเดิมค่ะ กางออก แล้วก็ พับ ให้ครึ่งตรงนี้ แล้วก็บิด ทับมาด้านหน้า เส้น แนวนอน พลิกไปด้านหลัง แล้วก็กดกดให้เป็นรอยเลยค่ะ อ่ะ บิดทับมาด้านหน้าอีกรอบนึงค่ะ ต่อไปเส้นนี้แล้วนะ ทับ พับ ทับไปเลย กด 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 แล้วก็พลิกกลับ จับปลายค่ะ สอดเข้าช่อง ดึง กด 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 ได้เป็นแบบนี้นะคะ ทำทั้งสี่เส้นเลยค่ะ กางออก พับเฉียง พลิกลงมา พับไปด้านหลัง บนมาทับด้านหน้าอีกทีนึง เส้นนั้น เส้นแนวนี้ เส้นนี้นะคะ พับทบขึ้นไป พลิกกลับ จับปลาย แล้วก็สอดค่ะ อ่ะ เส้นที่สาม อันนี้เร็วแล้วนะคะ แล้วก็สอด โอเค เรามาเริ่มทำกันนะคะ ชิ้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ ไปเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ ทับลงทับบนไปเลยนะคะ เส้นที่สามค่ะ ทับเส้นที่สอง พร้อมกับขัดตรงนี้ เส้นที่สี่ค่ะ ทับเส้นที่สาม พร้อมกับขัด หนึ่งแล้วก็ สองอ่าขัดสองทีนะคะ ก็จะได้เป็นลายขัด แบบนี้ อ่ะ จะได้ฝั่งละสี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ให้ฝั่งด้านข้างนี้เป็นเส้นที่หนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะ โอเค เราจะเริ่มจากเส้นที่สองของทุกฝั่งนะคะ เส้นที่สองก็คือ เส้นนี้นั่นเอง นะคะ เริ่มเลยนะคะ เส้นที่สอง ขัดไปด้านหลัง พับมาด้านหน้า แบบนี้ จับไว้นะคะ มาทางด้านฝั่งขวาบ้างค่ะ เส้นที่สองนะคะ หนึ่งแล้วก็สองนะ ขัดมาด้านหน้า ขัดไปด้านหลัง แล้วก็ขัดมาด้านหน้าอีกทีหนึ่ง อ่ะ มาฝั่งซ้ายค่ะ เส้นด้านข้างสุดเลย มาด้านหน้า ไปด้านหลัง แล้วก็มาด้านหน้าค่ะ มาค่ะ ฝั่งขวา ไปข้างหลัง มาข้างหน้า ไปข้างหลัง แล้วก็มาข้างหน้าค่ะ นี่เป็นสเต็ปแรกนะคะ เป็นแบบนี้ ก็ทำเหมือนกันค่ะ ทำสี่ ทำแบบเนี้ยสี่รอบ ดึงนิดนึงนะคะ จัดทรงนิดนึง โอเค ต่อไปค่ะ สเต็ปที่สองเริ่มจากเส้นที่สองเหมือนเดิมใช่ไหมคะ หนึ่งแล้วก็เส้นนี้ก็คือเส้นที่สอง ขัดไปด้านหลังค่ะ แล้วก็ ขัดมาทับด้านหน้า หลักการเดียวกันค่ะ ไม่ไม่ยากเลย เส้นที่สองนะคะ มาด้านหน้าไปข้างหลังแล้วก็มาด้านหน้า เส้นด้านข้างค่ะ มาข้างหน้าไปด้านหลังแล้วก็มาข้างหน้า อ่ะ เส้นข้างสุดนะคะ ไปข้างหลังมาข้างหน้าไปข้างหลังแล้วก็มาข้างหน้าเป็นลายขัดปกติเลยค่ะ แล้วก็ดึงดึงดึง สังเกตไหมคะว่าเราจะได้มาสองมุมแล้ว หนึ่ง สอง เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ สเต็ปที่สองจบไป ต่อไปเริ่มสเต็ปที่สามนะคะ เส้นที่สองเหมือนเดิมค่ะ ขัดไปข้างหลัง ขัดกลับมาข้างหน้า อ่ะเส้นที่สองนะคะ ฝั่งขวามือ ขัดมาข้างหน้า ไปข้างหลัง มาข้างหน้า จับไว้นะคะ มาข้างหน้า ไปข้างหลัง มาข้างหน้า ก็นิ้วจับไว้ แรกๆ อาจจะแบบนิ้วหลุด จับแล้วหลุด จับแล้วหลุด อันนี้แบบ เดี๋ยวทำไปเดี๋ยวก็ชินนะคะ อ่ะ ไปข้างหลัง มาข้างหน้า ไปข้างหลัง มาข้างหน้า เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็น step ที่สาม ก็คือมุมที่สามนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม นะคะ เดี๋ยวอีกมุมนึงเป็นเริ่ม step ที่สี่นะคะ ก่อนที่จะเริ่มให้ใส่เหรียญก่อนนะคะ อ่า เส้นที่สองค่ะ ไปข้างหลัง มาข้างหน้า จับไว้ ทางด้านขวามือนะคะ มาข้างหน้า ไปข้างหลัง แล้วก็มาข้างหน้าค่ะ อ่า จับไว้ เส้นด้านข้างสุดนะคะ มาข้างหน้า ไปด้านหลัง มาข้างหน้า เส้นฝั่งขวานะคะ มาข้างหลัง ไปข้างหน้า ข้างหลัง แล้วก็มาข้างหน้า โอเค แล้วก็ดึงให้กระชับ โอเค ก็จะได้แบบนี้นะคะ กลับมารูปร่างเดิม ก็จะได้ครบแล้วสี่มุม จับไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตะแคงข้างเราจะเก็บสอดเก็บด้านข้าง ให้เริ่มจากเส้นด้านข้างสุดนะคะ เพราะมันจะเห็นช่องให้สอดง่ายที่สุดเลย อ่ะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ ตามแนวมาเลยค่ะ ปึ๊บ เส้นที่สามค่ะ ต่อไปเส้นที่สี่ค่ะ มันจะมีแนวของมันแล้วก็วางพาดลงมาเลย เห็นไหมคะ เห็นแล้ว ต่อไปมาอีกฝั่งนะคะ ให้เริ่มจากเส้นด้านข้างเห็นไหมคะ เส้นด้านข้าง มันจะเห็นช่องสอดง่ายโอเค เส้นด้านข้าง อ่ะ เส้นด้านข้างเส้นต่อไปนะคะ ปึ๊บ ต่อไปเส้นสุดท้าย อืม ได้แล้วอะค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆจัดแต่งดึงริบบิ้นแต่ละเส้นให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมมากที่สุดนะคะ อ่ะโอเค จากนั้นก็สอดเก็บริบบิ้นเลยค่ะ ที่เหลืออยู่เราสอดเก็บให้หมดเลย เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ สอดไปเลยค่ะ อ่ะ เส้นไหนยาวก็สอดเก็บให้หมดเลยค่ะ อ่ะ สมมุติว่า พอแล้วสั้นแล้วก็ตัดริบบิ้นออกได้เลยค่ะ เวลาตัดริบบิ้นเราก็ดึงมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นมันจะไม่โผล่มา เสร็จแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ สี่เหลี่ยม ถ้าเราอยากให้มันเป็นมุมแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ บีบบีบด้านข้าง ทุกมุมเลยค่ะ มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยม อ่ะ แบบนี้ ปุ๊บ อันนี้เห็นไหมคะ เอามาร้อยพวง <laughs> เอาไปแขวนกระเป๋า ก็แล้วแต่นะคะ หรือเราจะมาแต่งโบเห็นไหมคะ อันนี้สีแดงโบสีเขียวเป็นคล้ายแบบทรงสตรอเบอรี่ อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นเหมือนลูกกลม เหมือน แต่ก็อัปเกรดขึ้นมาเห็นไหมคะ ก็ดูไฮโซดีนะ น่ารักดีด้วยนะคะ เหมาะกับการโปรยดี โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปของกล่องของขวัญอีกแบบนึงนะคะ อย่าลืมอย่าเหลืออีกแบบนึงเป็นแบบเป็นแบนนะคะ อันนี้ก็ทำลักษณะคล้ายๆกันต่างกันนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวจะมาเป็นคลิปหน้านะคะ กด ซับสไครบ์ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ถ้าไม่กดนี่พลาดแน่นอน <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ